น้ำตาล เครื่องเทศ สารพัดของกุ๊กกิ๊กแฮ่นั่นมัน Power Puff Girl แล้วบอกเลยว่าเป็นการกินชาบูที่โคตรสนุกแถมอร่อย วันนี้ตูซูนคูซิกกระดูนฮูนปูนจะพามากินชาบูกัน แต่ไปกินกันในห้องแลบนะ อ้าวงงอะสิ บอกเลยว่าคอนเซปต์เนี่ยน่าสนใจไม่ใช่น้อยกับร้าน shabu lab ที่ทั้งร้านเนี่ยตกแต่งเป็นสไตล์ห้องแลบทั้งหมดหม้อชาบูที่นั่งก็เป็นสแตนเลสแถมเขามีชุดให้สวมใส่เข้าคอนเซปต์ร้านด้วยชุดได้นะแต่หน้าผมไม่ให้ เรามาเริ่มกันที่แก้วน้ำที่นี่ก่อนเลยเป็นบีกเกอร์บอกเลยว่าโคตรเท่โคตรอันตรายโซนของที่ให้เลือกตักเองเนี่ยก็มีค่อนข้างหลากหลายนะวัตถุดิบผักก็ดูสะอาดแป้งตกบกกีเขาก็มีนะที่เนี่ยเขาสไลด์เนื้อโชว์กันสดๆถาดต่อถาดแบบนี้เลยมาต่อกันที่โซนเครื่องปรุงนะคือแบบมันเยอะมากจริงๆเหมือนเราเข้าห้องแลบเลยอะคือไม่รู้จะใส่อันไหนดีใส่อันนั้นนิดนึงอันนู้นนิดนึงทดลองไปเรื่อยใครที่ไม่รู้จะปรุงสูตรไหนนะเขาก็มีสูตรบอกให้ปรุงตามได้เลยไม่ต้องกลัวปวด head นะก่อนเราจะไปลองชาบูกันเนี่ยเขามีเปิดตัวเมนูใหม่ของทางร้านนะเกี๊ยวไส้ซุปชาบูน้ำดำที่มีทั้งหมูและเนื้อให้เลือกทานข้างในไส้จะแน่นมีความชุ่มน้ำกำลังพอดีจะไม่เยอะเท่าเสี่ยวหลงเปาพอเรากัดเกี๊ยวเข้าไปเหมือนเกี๊ยวได้แหวกว่ายภายในปากของเราพร้อมกับน้ำซุปชาบูโทษทีติดดูทีวีแชมเปี้ยนเยอะไปหน่อยแต่แนะนำเลยว่าต้องกินตอนร้อนๆเท่านั้นนะถึงจะดีที่สุดเราลองจิ้มกับไข่ลวกเยิ้มๆแบบนี้นะบอกเลยว่านัวขึ้นโคตรฟินเต็มคำเรามาเริ่มมาเลงปรุงน้ำซุปกันต่อเลยที่นี่เขาจะมีให้เราปรุงน้ำซุปได้ตามใจชอบเลยนะอยากได้มากได้น้อยแค่ไหนเหมือนเราได้ทดลองวิทยาศาสตร์ย่อมๆในร้านชาบูเลยอ่ะเขาจะมีทั้งซุปหมาล่าซุปชีสซุปแจ่วแล้วก็มีอีกเยอะพอสมควรบอกเลยว่ายังไม่ทันกินก็สนุกแล้วอะซุปที่นี่บอกเลยว่ารสชาติร้ายกาจไม่ธรรมดาเราสามารถ mix ซุปรวมได้นะตามใจชอบเราเลยเราจะใส่รวมสองซุปในหม้อเดียวกันก็ย่อมได้ถ้าใครเบื่อซุปเดิมแล้วอยากจะขอเปลี่ยนก็เปลี่ยนซุปได้นะตรงนี้ไม่มีค่าใช้จ่ายพี่พนักงานเขาบอกมาเนื้อออสเตรเลียเนี่ยที่นี่เขาลายสวยลายมันแทรกกำลังดีนุ่มไม่เหนียวพอจิ้มกับน้ำจิ้มนะบอกเลยว่าเข้ากันสุดๆน้ำจิ้มเนี่ยก็อยู่ที่ความชอบของแต่ละคนเลยว่าชอบแบบไหนนะส่วนตัวผมชอบสุกี้กับพอนสึและน้ำจิ้มแจ่วของทอดที่นี่เขามีผงให้เราเลือกโรยได้ด้วยนะไอศครีมที่นี่ก็มีหลากหลายรสชาติที่สำคัญตักง่ายอ่ะไม่แข็งเหมือนหินตักสบายๆไม่ปวดข้อมือและที่พูดมาทั้งหมดนี้ในราคา สามร้อยเจ็ดสิบเก้า เน็ตเรียบร้อยเด็กสูงต่ำกว่า เก้าสิบ เซนกินฟรีเด็กที่สูงไม่เกิน หนึ่งร้อยยี่สิบ เซนเขาขอคิดครึ่งราคาและที่สำคัญร้านเขาไม่จำกัดเวลานะแต่อย่าลืมกินกันให้หมดด้วยนะเขาจะมีทั้งหมดสองสาขาบรรทัดทองสามย่านที่เรากินวันนี้กับสาขาซีคอนศรีนครินทร์เลือกได้ตามสะดวกของลูกพี่เลยร้านที่บรรทัดทองเนี่ยจะอยู่ปากซอยจุฬาลงกรณ์สายสองวงเล็บสามก็ขอให้ทุกคนมีความสุขกับการกินของอร่อยครับ